สวัสดีครับอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับอ่ะบรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้นะของแพ็คส่งก็เรียบร้อยแล้ว อย่างอันนี้เป็น อันนี้น่าจะ 5070 Ti นะครับเอ้ยอันเนี้ย 5080 นะครับ อันนี้เป็น 5070 Ti นี่ ใช่ตามนี้นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็พวก CPU นะครับ CPU ก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว 9950 XTD 9900X นะประมาณนี้นะครับก็ แยกไปหมดเรียบร้อยเปิดตัว วันที่ 12 3 ทุ่มก็หมดแล้วนะครับหรือว่าใครอยากสั่งประกอบก็ยังเหลืออยู่นะ 9900X 3D นะครับยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็การ์ดจอขาวนี่ครับ Zotac Solid โอ้โหมี texture ว่ะกล่องก็มี texture ว่ะ ให้ดูให้ดูให้ดู นี่ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เรียบๆนะมันเป็นนูนๆขึ้นมาการ์ดนี่หยิบไม่ใช่นะครับ แต่ ถามว่าการ์ดนูนไหมก็เหมือนจะนูนแต่ว่าไม่ได้นูนขนาดนั้นนะครับประมาณนี้กล่องสวยมากนะครับ5080 Zotac White Edition ครับอ่ะโอเคแล้วก็ 5070 Ti ก็มีมาเหมือนกันนะครับนี่5070 Ti นะครับแล้วก็ 5070 Zotac Solid 3 พัดลมนะตามนี้ใครอยากสั่ง 5,000 ซีรีส์ จับคู่กับ Ryzen 7 Ryzen 9 ตัวใหม่ๆเนี่ยก็สามารถสั่งประกอบได้นะครับแต่ว่า Ryzen 9 ตอนนี้ขอ อนุญาตยังไม่มีขายแยกนะปัจจุบันนะครับเพราะว่าแยกไปให้ตั้งแต่วันที่ 12 ตอน 3 ทุ่มและหมดเกลี้ยงแล้วนะครับอ่ะ3เครื่องวันนี้เดี๋ยวเรามา ทยอยดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีประกอบสเปคอะไรกันบ้างนะครับเครื่องถูกก็ทำเครื่องแพงก็ทำทำหมดครับตามใจลูกค้างบเท่าไหร่มาคุยกันใช้ทำอะไรมาคุยกันนะครับอ่ะโอเค เครื่องนี้จบที่ 44,990 44990 อยู่กับ Intel i7 14700F นั่นเองครับ อ่ะแล้วก็มาพร้อมกับแรมครับแรมตัวนี้เป็น32 GB DDR5 บัต6,000 จาก HiSiMi เป็นตัว Future นั่นเองครับก็คือ 16 GB คูณ 2 Dual Channel ครับ M.2 ครับ NVMe 1 TB นะครับ ก็ read อยู่ที่ 5,000 เมกจากแบรนด์ Apacer นั่นเองจริงๆแบรนด์นี้มันมี sink นะแต่ว่าที่ตัวบอร์ดมันมี sink ก็เลยใส่ sink ของบอร์ดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอครับตัวนี้คือ Gigabyte GeForce RTX 4060 Ti ครับ ตามนี้ GDDR6 นะเป็นตัว 3 ใบพัดนั่นเองครับแล้วเป็นตัว Gaming ด้วยนะตัว Gaming เนี่ยมันจะมี ไฟตรงนี้แต่ถ้าเป็นตัว Eagle มันจะไม่มีไฟนะครับอ่ะ 44990 เหลืออะไรยังไม่ได้พูดอ่ะบอร์ด motherboard ตัวนี้คือ ขอดูก่อนนะ B760M Gaming Plus Wi-Fi ครับมีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth ในตัวเป็น DDR5 นั่นเองครับใครที่ไม่สะดวกต่อสายแลนไม่อยากไปซื้อตัวรับสัญญาณบลูทูธเพิ่มบอร์ดตัวนี้ก็รับจบไปประมาณนี้ M2 ว่างอยู่อีกสล็อตแรมว่างอยู่อีกคุณสามารถเติมได้ในอนาคตชุดน้ำ3ตอน CS360 จากแบรนด์ Tsunami นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของ Power Supply ครับเป็น700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Sigmatech นั่นเองครับอ่ะโอเค 44990 ขายงบ 45,000 ดูเครื่องนี้แล้วกัน เอ้ย ลืมพูดเคส <coughs> เคสตัวนี้คือ Panorama Z Pro Black นั่นเองครับ ปรับไฟกดผ่านรีโมท อย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับ สีขาวสวยมาก อ่ะ โอเค จบเรียบร้อย อ่ะ มาต่อกันที่เคส Tsunami Y นั่นเองครับ เปียะ Y นะครับผม 23390 เดี๋ยวมาดูกัน 23390 อยู่กับ Intel i3 74 14 100F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.7 GHz นั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ 16 GB DDR4 bus 3200 XPG เป็นแรม RGB ชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม Cooler Master Master Liquid 240 L Core ARGB Black นั่นเองครับ ก็คือสีดำมาแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว M.2 ครับ เป็น NVMe ความจุก็อยู่ที่ 512 GB Cape Read 3,500 เมกแล้วก็ตัวชุดสายถัก Hyperzen 24 pin Motherboard 8 pin ที่ตัวการ์ดจอนั่นเองครับ แล้วเราอยู่กับการ์ดจอที่เป็นตัวตึงแล้วราคาแบบกลางๆนะอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะครับ Gigabyte AMD Radeon RX 6600 นะครับ เป็นตัว8 GB GDDR6 3 พัดลมนะ ใครที่งบน้อย งบประหยัดไปไม่ถึง 4060 เนี่ย ตัวเนี้ยคือคำตอบแล้วเล่นเกมที่ Full HD ผมมองว่าค่อนข้างที่จะจบสำหรับการ์ดใบนี้นะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็มาในส่วนของ Motherboard คือ H610M H2 จากแบรนด์ ASRock นั่นเองครับ Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek เคสตัวนี้ก็ Tsunami Y พัดลม กระจก Temper Glass จกข้าง Temper Glass เปลี่ยนไฟกดผ่านรีโมทได้นะครับ อย่างนี้ชุดน้ำไปกันทั้งระบบตามนี้ พัดลมมีมาให้แค่ 2 ตัวนะสำหรับเคสตัวนี้มีตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้ 1 อ่ะโอเค จบเรียบร้อย 2 3 3 9 0 ก็เครื่องนี้ก็เป็น basic เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเล่นเกม ถ้าตัดชุดน้ำออกไป ตัดชุดน้ำออกไปราคาเท่าไหร่ ชุดน้ำถ้าเอาชุดน้ำออกหมายถึงแบบ
2996
ลบ 2790 นะครับ ถ้าเอาชุดน้ำออก ก็ลองหั่นราคาดูนะ ถ้าสมมติว่า sink เดิมเนี่ยมันก็อยู่ในกล่องนี้ sink เดิมก็เอาอยู่สำหรับ CPU ตัวนี้เพราะมันแค่ i3 นะครับ มันไม่จำเป็นต้องติดชุดน้ำก็ได้นะ คุณก็จะประหยัดงบไป 2,790 นะ ตามนี้ก็แล้วแต่ความชอบใส่ชุดน้ำมันก็สวย แล้วก็อุณหภูมิมันก็เย็นขึ้นจริงนะครับ แต่ sink เดิมมันก็เอาอยู่นะ ต่อมามาดูเครื่องนี้ครับ เคส Thermaltake
Thermaltake STG 200
STG 200 นะครับ เคส Thermaltake STG 200 พัดลมให้มาด้านหน้า 3 ด้านหลัง 1 แล้วเป็นพัดลมแบบต่อเข้า motherboard โดยตรงนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องนี้จบที่ 22990 อ่ะ ใครมีงบ 23,000 ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวมาพูดกันนะครับ เครื่องนี้ CPU AMD Ryzen 5 4500 ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 CPU เนี่ย มันเป็นตัวประหยัดงบนะ อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับสำหรับ CPU ตัวนี้ แล้วก็ RAM เป็น 16 GB XPG นะครับ bus 3,200 8 GB คูณ2 Dual Channel sink ลมระบายความร้อนเป็นตัว FX410 Frozen จากแบรนด์ ID Cooling 1 Tower 4 Heat Pipe ทองแดง แล้วก็ 1 พัดลม 120 มม ที่ติดมากับตัว sink นะครับ ต้องบอกก่อนว่า sink ตัวนี้เย็นกว่า sink เดิมของ AMD ประมาณสัก 20 องศานะ ถ้าใครสะดวกคุณก็เพิ่ม ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เพราะว่า Ryzen 5 4500 ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ อ่ะโอเค M2 ครับ NVMe 512 GB Klipsch แล้วก็การ์ดจอ Inno 3D RTX 4060 8 GB GDDR6 2 พัดลม Motherboard A520M HVS จากแบรนด์ ASRock นั่นเองครับ เคสก็พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว power supply ตัวนี้คือ 600 วัตต์ เอ้ย power supply เป็น 700 วัตต์ Xigmatek นั่นเองครับ X Power Pro ถามว่าเคสตัวนี้เปลี่ยนไฟได้ไหมอ้าว เปลี่ยนไฟได้ไหมวะ กล้อง อ่ะ มีรีโมทนะครับ นี่ จัดไปเลย ปับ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  จบ เรียบร้อย RGB ก็มีนะ ตามนี้ เคส Thermaltake มันก็หล่ออยู่แล้ว เป็นเคสที่คุณภาพครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค ก็จบเรียบร้อย 3 เครื่องวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไป ใครอยากประกอบRyzen ตัวใหม่นะครับ การ์ดจอ 5,000 ซีรีส์ BossPC ก็ยินดีให้บริการนะ หรือว่าซื้อแยกเดี๋ยวโพสต์ลงหน้าเพจเป็นช่วงๆ ถ้ามีขายแยกนะครับ ก็คว้ากันให้ทันละกันนะครับผม เก็บเงินปลายทางได้โอนเต็มส่งฟรีวิดีโอคอลก่อนทุกครั้งก่อนที่จะโอน เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ เพราะว่ามันมีเพจเพจหนึ่งที่มันใช้ชื่อว่า BossPC เลยแต่มันโกงบัตรประชาชนผ่อนใบเดียวผ่อนได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ระวังกันนิดนึงอ่ะจบเรียบร้อยฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ